สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนะมาพบกับผมอาชีพคนเดิมนะครับนะ วันนี้จะมาด้วยเรื่องของหุ่นสายโยนนะครับนะ ใต้คอมเมนต์ขอมานะครับ ว่าอัพอะไรยังไงบ้างนะครับ เป็นแนวทางนะ สำหรับ status นะครับ ผมจะอัพ strength นะครับ หน้าหลังรวมกัน100 240นะครับผม ส่วน DEX นะครับ DEX นี่อัพเต็มเลยนะครับผมจะเพิ่มความแรงให้กับการโยนหุ่นได้อย่างมากนะครับ ที่เหลือก็ผมเอาเฉลี่ยไปเป็นค่าวิทย์กับค่า luck นะครับ ให้เฉลี่ยเท่าๆกันนะครับผมนะ คราวนี้ ประมาณนี้เนาะ มาดูของสวมใส่กันนะครับ แน่นอนครับ เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือขวานนะครับผม ขวานนะครับต้องตีบวก10นะครับ เป็นขวานมองแนะนำออฟนะครับ ออฟให้หาเป็นโจมตีระยะใกล้นะครับ ไม่ก็เป็นเจาะเกาะนะครับผม เจาะเกาะอย่างน้อยต้อง15 อัพขึ้นนะครับ โอเค มาชิ้นแรกขวานนะครับ ผมใส่เป็น2วัวนะครับนะ นี่นะครับการ์ด2วัวนะครับ แล้วคราวนี้ เรามาส่วนต่อไปกันครับ มันไปไหนแล้ววะ นี่นะครับ โรซ่านะครับ สิ่งที่จำเป็นเลยนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องบวก12เหมือนผมนะครับนะ บวก8ก็ได้นะครับนะ ถ้าเกิดคุณมีตังค์มีมากพอนะครับ ออฟก็เหมือนเดิมนะครับนะ โอเค ใส่ไปครับ ส่วนการ์ดนะครับ ส่วนการ์ดที่อยู่ใน แหวนนี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอลิสดาวนะ ถ้าคุณยังมีงบไม่เยอะพอนะครับผม ใส่เป็นการ์ดกิจกรรมตีบอสก็ได้ครับ นะ คนงงอีก การ์ดกิจกรรมตีบอสอันไหนนะฮะ อันไหนวะ ผมก็เริ่มงงแล้ว เนี่ยใบนี้นะครับเนี่ย นี่จะมาแบบละเอียดละเอียดเลยนะ นี่นะครับ มอนเตอร์และ MVP นะครับนะ ถ้าคนไม่มีก็ใส่เป็นการ์ดอะไรก็ได้นะครับ กิจกรรมหรือตีมอนตีธาตุอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ โอเค มาส่วนต่อไปครับ ส่วนเสื้อนะครับ เสื้อแน่นอนครับ ถ้าคุณไม่มีตังค์ซื้อเสื้อพ่อค้าบวก15ใช้เสื้อพระไปก่อนครับ ถูกๆครับ ตอนนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องบวก10หรือบวกอะไรอย่างงี้ครับ คุณสนใจออฟนะครับ เพราะมันเสื้อตัวนี้นะครับ จะแปลงเลือดของเรานะครับ กลายเป็น ATK นะครับนะครับ เห็นไหมครับ ทุก 200 แต้ม Max HP จะเพิ่ม1แต้ม ATK นะครับนะ สูงสุดได้ 1,500 นะ โอเค ส่วนออฟแนะนำนะครับ ให้หาเป็นออฟ เลือดนะครับ ไม่กระเจาะเกาะนะสำหรับคนเจาะเกาะน้อยนะครับ ส่วนการ์ด ส่วนการ์ดผมแนะนำเป็นมูดักดาวนะ เพิ่มเจาะเกราะอีก 15% นะครับนะ ไป ส่วนผ้าคลุมต้องเป็นอาริสครับนะ ออฟก็ต้องเป็น Max HP นะครับผมนะ อัพให้สุดนะครับ การ์ดผมใส่เป็นการ์ดโจมตี monster และ MVP นะครับผมนะ <coughs> ถ้าคน มาทีหลังไม่มีการ์ดใบนี้นะครับ แนะนำให้เป็นใส่ออกซอมบี้ก็ได้นะครับ ออกซอมบี้ดาวนะครับผมช่วยท่านได้นะครับ เดี๋ยวคนไม่เห็นภาพอีกออกซอมบี้ดาวอันไหนอะ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู อาจจะช้าหน่อยนะครับคลิปนี้นี่นะครับใส่เป็นตัวนี้แทนก็ได้นะครับผม นะ ไปทำมาจัดมาโดนกันซะนะครับ โอเค ส่วนต่อไปรองเท้านะครับรองเท้าผมใส่เป็น rune boot นะครับ rune boot บวก12นะครับ ใส่การ์ดหมาเน่านะครับเพิ่ม Max HP 8% และ Max SP 8% นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็น rune boot ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆคนเป็นรองเท้าหมายายนะครับแต่ที่ผมใช้ rune boot เพราะผมเล่นหลายอาชีพเนาะ นะครับเนี่ย เล่นหลายอาชีพเนี่ยมีไม่กี่อาชีพเองเนี่ย มีน้อยครับเนี่ย ผมเล่นหลายอาชีพผมเลยจำเป็นต้องใช้ rune boot นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาให้สุดจริงๆก็ รองเท้าหมายายก็ได้ครับ นะถูกกว่าด้วยนะหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ โอเค แล้วแต่คนชอบเนาะ เพราะผมเล่นเป็นสไนมาก่อนนะครับนะก่อนจะมาเป็นหุ่นนะครับเป็นแม่ค้าเนาะ ส่วนต่อไป แหวนเครื่องประดับนะครับ แนะนำ ถ้าคนงบน้อย ให้เอาแหวน เสี้ยวพระจันทร์แบบนี้ไปก่อนนะครับนะ หาใน Exchange นะครับออฟโจมตีระยะใกล้นะครับไม่ก็ INC แต่ออฟโจมตีระยะใกล้จะหาง่ายและดึงง่ายมากนะครับ นะถ้าเกิดคุณฟูฟู คุณไปดึงแหวน Dark Lord เลยก็ได้ครับ นะครับหาโจมตีระยะใกล้นะครับไม่ใช่เอาระยะไกลมานะครับ ต้องระยะใกล้นะครับเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อย 5% นะครับนะ เนี่ยแบบนี้นะครับนะขั้นต่ำนะครับ ตอนนี้ผมยังใส่เป็น เทพจันทร์อยู่เลยเนาะยังไม่อยากอัพขึ้นนะกำลัง เก็บตังค์ไม่ถึงสักทีเนี่ย โอเค อันนี้ผมก็ใส่เป็น2ใบนะครับ อ้ายมันกระตุกอะไรนักหนาวะเนี่ย โอเคส่วนต่อไป เดี๋ยว แหวนเสื้อพระจันทร์นะครับการ์ดคุณใส่ตามที่คุณจะไปตีมอนนั้นๆนะครับนะ ผมลืมบอกไป มาต่อครับส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับบวก10นะครับนี่นะ ทำไมผมถึงใส่หมวกตัวนี้ผมไม่มีหมวกหูกระดิ่งนะครับตัวนี้สามารถหาได้ในเกมนะครับ นะ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูราคาก่อน 117M นะครับจะสามารถทำให้คุณทำเจาะเกาะแบบ3วัวได้นะครับได้เจาะเกาะเพิ่มมาอีก 50% เนาะ สำหรับคนที่ขาดเจาะเกาะส่วนการ์ดนะครับ ผม ควรจะใส่เป็นการ์ดโจมตี MVP ก็ได้นะครับนะหรือจะใส่เป็นการ์ดมดดาวก็ได้นะครับผมเพิ่มเจาะเกาะได้อีก 3% เนาะ 6% สิ ที่ผมซื้อตัวนี้มาใช้เพราะผมต้องการ นี่นะครับ ทำให้มันเจาะเกาะเกิน 50 เนาะ เป็น3วัวนะครับนะแต่ถ้าเกิดคน ยังไม่มีงบจริงๆผมแนะนำหมวกม้าขาวนะฮะ งงอีกเมื่อก่อนผมก็ใช้นะครับหมวกม้าขาวนะครับเผื่อคนที่ยังไม่รู้เนาะอาจจะช้านิดนึงนะให้คนที่เขายังไม่รู้นะ นี่นะฮะ นี่นะครับหมวกม้าขาวตัวนี้นะครับนะ สักบวก6ก็ยังดีนะครับนะอย่างน้อยคุณก็ได้ตี MVP แล้วหน่อยหนึ่งนะครับนะสำหรับคนที่ยังไม่มีงบมากนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงมากแต่เอาบอสได้อยู่แล้วนะครับ ผมจะใส่เป็นตัวนี้ไปก่อนนะ ถ้าคนมีหูกระดิ่งก็ใส่หูกระดิ่งไปนะครับ ส่วนใบหน้านะครับ ใบหน้าผมจะใส่เป็นหน้ากากจ็อกเกอร์นะ หน้ากากตัวตลกเนี่ยพูดผิด ตัวนี้นะครับนะบวก4แตกด้วย ทางไงของมันก็ต้องมีนะตัวนี้ถ้าคุณไม่มีหน้ากากกาชาก็ใส่ได้ครับ กาชาน้ำแข็งนะกาชาน้ำแข็งพูดผิด คุณก็ใส่ตัวนั้นมาแทนได้แต่ตัวนี้ผมจะใส่เป็นหน้ากากตัวนี้แทนนะครับ ส่วนปากนะครับ ปากผมยังใส่เป็นปากเพนอยู่นะครับนะ ปากเพนตัวนี้นะเพราะผมยังสุ่ม ปากตัวใหม่ไม่ได้นะครับปากตัวใหม่น่าจะแรงกว่านะครับตีบอสและตี MVP 8% เนาะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะแรงกว่านะครับ ส่วนหลังนะครับ ผม แนะนำเป็นตัวนี้น่าจะดีที่สุดนะ เนี่ยแสงจางเดือนมืดนะครับพอตี MVP เข้าไป 8% เนาะ แล้วผมก็ได้ออฟเลือดแต่ว่าผมยังไม่ใช้หลังตัวนี้เพราะผมออฟ หลังดาบคู่ได้แม็ก HP เยอะกว่านะครับมันเลยของผมมันเลยยังแรงกว่านะ ในการตีบอสนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีหลังสองหลังนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย หาไม่ได้คุณไปเติมเลยครับหลัง Love of God นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิปที่แล้วก็พูดอะไรนะ God of Love ไปแล้วนะผิดนิดนึงนะ มันติดแบบนั้นนะครับนะ เอาตรงนี้ไปผมลอง test แล้วนะครับ ใช้ได้นะครับนะหลัง Love of God ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ กับสายโยนหุ่นเท่านั้นนะครับ ระเบิดหุ่นไม่มีผลนะครับ ส่วนหางผมใส่หางเป็นหางนกไฟนะครับนะ ตัวนี้ ถ้าคุณตอนนี้มันไม่สามารถแลกได้แล้วเนาะถ้าผมจำไม่ผิด มันแลกไม่ได้นะครับนะตอนนี้ คุณไปหาหางเรือมาใส่นะครับ หางเรือนะครับ ช่วยท่านได้นะฮะ หางเรือนะ <coughs> ผมจะใส่ตัวนี้ถ้าคุณไม่มีก็มันจะมีหางอีกตัวหนึ่งเป็นกาชาล่างพรนะครับ ตีบอสอีก 8% นะผมก็ยังสุ่มอยู่มันก็ยังไม่ได้อะ ผมมัวแต่สุ่มหมวกนะครับ คราวนี้จบแล้วนะครับ มาด้วยเรื่องของ skill นะครับ คราวนี้จะขอไปเร็วนิดนึง ผมจะอัพในสไตล์แบบของผมนะ ที่มันได้ใช้จริงๆแล้วในการล่าบอสนะ ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ จะรีบอัพนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ คุณก็อัพตามผมได้เลยนะครับ <coughs> ปึ๊บ ตัวนี้นะฮะ มาอธิบายกันนี้ก่อนนะครับ skill นี้นะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เพราะมันจะส่งผลในเวลาคุณ ตีหินขายอย่างเดียวเนาะสำหรับผมไม่ได้ตีหินขายนะ ผมจะไม่อัพนะครับ ส่วนใครที่จะเตรียมฟาร์มตีหินขายคุณก็อัพไปนะครับ กับ skill นี้นะครับนะ เมื่อโจมตี monster นะครับ มีโอกาสเพิ่มอีก1ชิ้นนะฮะ ไม่งงเนาะ ตีไปตัวผมจะไม่อัพนะ เพราะผมจะไม่เอาหุ่นมาฟาร์มนะครับ สำหรับใครที่เอาหุ่นมาฟาร์มก็อัพไปนะครับ โอเค ส่วน skill ที่เหลือผมจะไปลงอะไรดี อัพไปดีกว่า แต้มมันเหลือ นะ โอเค strength ครับ โอเค เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ อัพนี่ไปแค่หนึ่งครับ Knuckle Boost นี่นะครับจำเป็นนะครับนะ ตรงนี้ตัวดีเลยนะครับ มันจะ combo กับ skill ของคลาส4ในการโยนหุ่นนะครับ ยิ่งคุณอัพตัวนี้เลเวลเยอะยิ่งแรงนะครับนะ แรงมากนะฮะ Knuckle Boost เลเวล10ไปเลยนะครับ <coughs> เราจะอัพอะไรต่อ ตัวนี้เลยนะครับนี่ สไลด์ไปหนึ่งแล้วตัวนี้ก็จำเป็นนะครับนะไปเลยครับ10นะครับ ส่วน ฮาแคนนอนผมก็อัพ10เหมือนกันครับ น่าจะมีเท่านี้แหละนะ ส่วนที่เหลือผมจะไปอัพอะไรดีวะ มันไม่รู้จะอัพอะไรอะ Overtouch Max ก็ได้อะนะครับนะ ไม่รู้จะอัพอะไรแล้วอะ มันก็เต็มอันนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เอาไปให้เต็ม เต็มอีกอันนี้ไป เอาให้มันสุดนะฮะ มันจะได้ไปต่ออันนี้ก็อัพ20นะครับ โอเค มาของ skill ของคลาส4นะฮะ ตัวนี้นะครับนะ ของเป็นโยนหุ่นนะครับ ก่อนที่คุณจะเอาหุ่นออกมาโยนได้ คุณต้องอัพ skill ตัวนี้ก่อนนะครับ ด้านขวาบนนะฮะ กดอัพไปนะครับ กดงงนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับ คุณจะเรียกหุ่นออกมาข้างๆได้นะ ปึ๊บ ที่เหลือนะครับ ที่จำเป็น คนว่าทุกคนก็น่าจะอัพกันเต็มหมดเนาะ คงไม่ น่าจะเหลือ overload นะฮะ overload อัพไป reset อัพนะครับ กดไม่ค่อยอยากจะติดเลยเฮ้ย โอเค นี่ต้องอัพนะครับ โอเค ที่หลักๆจำเป็นก็น่าจะมีเท่านี้นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ จะมาที่ รูนกลมก่อนนะครับ รูนกลม รูนกลมนะครับ อันที่จำเป็นนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยรูนตัวนี้รูนเขียวนะครับผม แนะนำให้คุณไปหาให้ได้ ใครได้ 20 นี่ perfect นะครับ ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะ คุณยิ่งโยนหุ่นแรงขึ้นนะครับ จัดไป อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับนะ ปึ๊บ อันต่อไปเป็น cannon นะครับ ไลน์ cooldown stack นะ จัดไป อันนี้จะทำใส่แล้วจะทำให้คุณวิ่งเร็วขึ้นนะ move speed เพิ่มขึ้นนะครับ ที่ทำให้หุ่นลอยได้นะครับนะ ใครมีเยอะก็ยิ่งดี ใครมีแถวที่2นี่แจ่มเลยนะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็น cannon damage แทนนะฮะ แล้วก็รีนะครับผม skill ของคลาส4เนาะ โอเค ส่วนที่จำเป็นใน rune ช่องเล็กนะครับ Max HP นะครับ Ignore Defense นะครับ crit damage เราไม่ได้ใช้นะครับผม Dex นะครับ ตัวดีเลยนะครับนะ แล้วส่วนของผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ rune เหลืองนะ damage ต่อ monster ขนาดกลางนะครับผมนะ ส่วน rune ฟ้าผมจะใช้เป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนะ เพิ่ม Max HP นะครับ SP ไม่ใช่ HP โอ้ แล้วก็เป็น Pen นะครับ แล้วก็ Damage INC นะครับผม ตัวนี้ มันสำหรับระเบิดหุ่นนะ ถ้าเกิดคุณโยนคุณไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็สีเหลืองเป็น VIT นะครับ แล้วก็ INT นะครับผม แล้วก็ ATK นะครับ มีประมาณเท่านี้เนาะ อ่ะ ไปหา rune แท่งกันต่อเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ ถ้าคลิปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับนะ <coughs> อ่ะ อันดับแรกนะครับ ไฟ damage นะครับ เส้นทางที่สั้นที่สุดนะครับ ไปเลยครับ โอ้ย มันจะอืดอะไรขนาดนี้เนี่ย แม่งแหลกคลิปหาย โอเค มันจะมีอยู่3จุดนะครับ คุณกดลากได้เลยนะครับนะ ต่อไป Ignore Defense นะครับนะ ไปครับ มี3จุดนะครับ เพิ่มเจาะเกาะนะครับผม โอเคนะครับ <coughs> Ignore Defense ถ้าจะเอาแบบหลักๆก่อนนะครับ Knuckle Boost เราอยู่ไหนฝ่า อันนี้มันระเบิดนะฮะ อันนี้อะไร นี่นะครับ โอเคนะครับ rune ตัวนี้เลยนะครับนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นได้ใหม่อีกทีนะเอาไม่ขึ้นไหม นี่นะครับ มีทั้งหมด5จุดนะครับนะ Knuckle Boost นะครับ จัดไป ผมว่าทุกคนก็น่าจะอัพเต็มกันหมดแล้วแหละ เฟืองในนี้นะฮะนะ โอเค มีทั้งหมด 5 จุดนะครับนะ <coughs> ทีนี้นะครับ เรามาดูของสัตว์ มันน่าจะมีเท่านี้แหละ ที่จำเป็นหลักๆเราผมลืม มี Dex อีกนะครับ นี่นะครับ Dex คุณต้องอัพนะครับ ช่วยเพิ่มได้นะครับ เพิ่ม ATK ให้คุณได้นะครับ V ไปแล้ว <coughs> V นะ ตัวนี้นะ นี่หมด 1 2 ประมาณ 5 จุดเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ปึ๊บ 1 2 3 4 5 โอเคครับ มีทั้งหมด 5 จุดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมา อัพ strength นะครับ strength ตรงนี้นะ ขึ้นมาเลยนะครับ ปึ๊บ 1 จุดแล้ว strength 1 strength 2 จุดแล้วนะครับ มาตรงนี้ครับ จุดที่ 3 ที่ 4 นะครับ โอเค เราเลือด Max HP คุณต้องเอาไหมต้องเอานะครับผมจำเป็นอย่างมากนะฮะ ยิ่งเลือดเยอะคุณยิ่งโยนแรงนะครับนะ ผมจะพยายามทำให้ละเอียดที่สุดนะ อันนี้แบบด้นสดเลย นะครับ rune ตรงนี้ก็จำเป็นนะครับ นี่นะครับ ไท move speed เพิ่มขึ้นอีก 5% นะ จำเป็นต้องอัพนะครับ มี 1 2 3ตัวนี้ตัวที่ 4 นะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวที่ 5 อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับจำเป็นนะทำให้คุณวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม ต่อไป ดู strength มีกี่อันแล้วเนี่ย ลืมไปเลย 1 2 3 4 5 5 จุดแล้วนะครับ strength มี 5 จุดนะครับ อันนี้จุดที่ 6 นะครับ 7 นะฮะ 7 7 จุด 8 จุดนะครับ โอเค 9 จุด คราวนี้ strength ที่ต้องอัพนะครับ ต่อไปคุณจะต้องมาอัพ Dex ด้วยนะครับ Dex เพิ่มตรงนี้นะครับ คุณต้องค่อยๆดูนะครับผม ค่อยๆหานะ ผมอาจจะอัพไม่ทั่วถึงนะครับ คุณต้องค่อยๆไล่ดูนะครับผม ผมจะไม่อัพ รูนไอ้พวก ATK อะไรนี้ให้ดูนะครับ คุณต้องไปอัพเองนะครับ กับเนี่ยนะครับ พวกบวกเลือดอะไรเงี้ย คุณต้องถ้าแต้มคุณเหลือคุณไปอัพได้เลยนะครับ แล้วรูนวิทนะครับ คุณต้องเอานะครับนะจำเป็นนะครับนะผม วิทอีกหนึ่งจุดนะฮะ ตอบ ที่ผมดูมันวิทอีกหนึ่งจุดนะตรงนี้เพิ่งเห็นนะครับ โยนหุ่นมันสามารถกดธาตุได้ เมื่อกี้วิดีโอมันตัดนะครับ มันเข้าสู่เวลามันจำกัดนะครับผม โอเค เรามาต่อกันนะครับ อันต่อไปนะครับ เป็นลักนะครับ นี่นะครับ ลักก็อยู่แถวนี้เลยนะครับ ซ้ายล่างนะครับ กดอัพเลยครับ เนี่ยแล้วคุณก็มาไล่นะครับ เมื่อลักกดลักไปแล้ว คุณมาไล่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย นี่เลยนะครับ เนี่ยลักวีพวกนี้เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด5จุดเนี่ยนะครับ ทุกลักบวก1อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไล่เลยครับ ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ มันคงไม่ยากนะ ทางมินิเกม ประมาณนี้นะครับผม มันมีทั้งหมด5จุด ต่อไปนะครับ อันที่จำเป็นหลักๆเลย ตัวนี้ไม่ใช่ มือมันไวจริงๆนะ นี่เลยนะครับ นี่รูนตัวนี้นะครับ อยู่ตรงกลางนี้มานี่นะครับ โอเคนี่นะครับ แล้วผมอัพนะ ให้เพื่อนนะครับ คุณจะไม่อัพก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมอัพนะครับ พวก Max SP นะครับ ถามว่าจำเป็นไหม เว้นไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเฟืองคุณไม่พอ เอาเน้น Max HP ซะก่อนนะครับนะ เนี่ย อย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์เป็นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย คุณต้องเน้นก่อนนะ สเต็งนี่อีก1จุดนะครับเนี่ย เท่าไหร่แล้วกี่จุดแล้ววะเนี่ย จุดแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะอยู่ข้างบนนี้อีกนะครับเนี่ย1จุดนะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ damage INC ตัวนี้นะครับนะ คุณต้องกดนะครับ ต้องยอมเสียนะฮะ2จุดนะครับ strength ตรงนี้อีก1จุดนะครับ ไล่มาเลยครับ น้อยที่สุดโอเคถูกต้อง จุด strength น่าจะหมดแล้วนะครับนะ ตอนนี้ที่ผมเห็นนะ น่าจะหมดแล้วล่ะ น่าจะนะไม่งั้นผีคุณเอาไป นะครับ โอเคต่อไปมา ผมยังขาดรูนะยังขาดอะไรให้คุณอีกนะ ไม่ใช่นะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดียวกัน จะช้าหน่อยนะครับผม นี่น่าจะใช่ตัวนี้แหละ หรือเปล่า ไม่เฮ้ย มันจะได้รับการต้านทาน ไม่น่าใช่นะแต่ผมลองอัพดูก่อนนะ นี่ผมเจอแล้วนี่ที่จำเป็นนะเนี่ย skill นี้นะครับ เนี่ย rune เนี่ยจำเป็นนะครับต้องอัพนะครับนะ ก็ที่สามารถหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับว่า ไอ้ตรงนี้เอาออกไปก่อนผมไม่มั่นใจมันคือ rune อะไรนะฮะ แต่ตัวนี้จำเป็นนะครับเนี่ยอัพก่อนเลยนะครับ เพราะมันจะมา combo กับ ของ skill ของคลาส3นะครับนะ ที่เป็นตัวนี้นะครับนี่นะครับนะ ยิ่งกดธาตุไฟยิ่งแรงนะครับแรงหูดับตับไหม้เลยนะ ซีบอกให้โอเค มันก็ <coughs> น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ เท่าที่ผมนึกออกนะครับแบบไวที่สุดแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะไปทำกันได้เนาะ ไม่มีปัญหานะเพราะว่าบอส จากที่ผมเคยเอาหุ่นลองล่านะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะเท่าที่โยนหุ่นสามารถรับไหวนะ แบบล่างๆสุดเลย ตั้งแต่สปาชายกับคาโฮเนี่ยตั้งแต่สปาชายลงไปเนี่ยผมว่าโยนหุ่นยังไม่น่าจะเอาไหวนะ ครับผมยังไม่น่าจะไหวนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมา ส่วน คนว่าเอ้ย ATK เปอร์เซ็นต์อะไรคุณเยอะเปล่า ATK เปอร์เซ็นต์ผมน้อยนะครับดูนะครับ เลือดมีอยู่แค่ 37,000 เองครับ ATK 1,500 นะครับ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับมีแค่13นะครับ 13% นะครับน้อยมากนะครับทำเตี้ยเรียดินสุดๆนะฮะ โอเคน่าจะหมดแล้วเอาเดี๋ยว ยังเหลือสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับผมแนะนำให้เป็นนี่นะครับวอลลิงลุงนี่นะตัวนี้นะครับนะ นะครับหาได้จากกิจกรรมแต่กิจกรรมน่าจะหมดแล้วอะ สำหรับคนที่ไม่มีมาไม่ทันกิจกรรม แนะนำเป็น เดี๋ยวนะผมดูให้ ตัวนี้ก็ได้นะครับเนี่ยตัวดาบตัวนี้นะครับ ช่วยคุณได้นะครับ เพิ่มได้แรงอยู่ นะ ไม่ก็เป็นอลิสก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนสามารถหาได้เนาะมันเพิ่มอันไหนวะ เอ๊ะ นี่นะครับ ignore defense นะครับ ช่วยเพิ่ม ignore defense นะครับนะ ถ้าคุณไม่ทำอลิสไม่ไหวนะครับ คุณทำหมาอะไรนะครับ คุณได้ ignore defense เหมือนกันนะครับ ได้เจาะเกราะเพิ่มนะครับนะ โอเค น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าชอบถูกใจยังไงก็ กดติดตามกันด้วยนะครับผม นะ ช่วงนี้มันไม่ได้หายไปไหนแล้วครับ คิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกนะ ไม่รู้จะลงคลิปเกี่ยวกับอะไรดีเนาะ ถ้าอยากได้คลิปแบบไหนก็ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ เดี๋ยวจะลองพยายามทำดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นการฟาร์มเนาะ ผมฟาร์มวันหนึ่งก็ตกประมาณเกือบ 15-16M นะต่อวัน เดี๋ยวถ้ามีคนอยากรู้ก็มาทิ้งใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณจริงๆครับผม บ๊ายบายครับ